ก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ
เดี๋ยว แอปมันหาย
ไอ้สัส
ปิดหน้าต่างก่อน
ทำไม
แอร์มันออก
ไหนปิดหน้าต่างไหน
ปิดอันนั้นอะให้สนิท
ข้าวใบอะไร ข้าวใบสีอะไร สีอะไรก็ได้
เอาง่ายๆนะเราเป็นคนที่ cast เกมและลงคลิปใหม่มากที่สุด ว่า โอ้โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตเล รอด
รอด
เลเลรอดรอด อันนี้มืดเช้ามืดเช้า เอาไอ้มืดมืดมืดเดี๋ยวเราก็จะไปนอนกัน ก่อนแล้ว วันนี้ เราก็จะไปดัดไม้กันนะครับ
ตัดไม้
ก็ตัดไม้ก็พูดถูกไม่ใช่เหรอครับ
บอกว่าดัด
<coughs> อ๋อ เสียงมันแหบ เสียงมันแหนบ เสียงมันแหนบนะครับนะ แล้วต่ออ๋อติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะกร้า
แหลก
ตะกร้า
โอเคครับ เราจะตัดไม้สักประมาณ3ต้น อันนี้ต้นที่1ต่อไปก็ ต้นที่2ครับ เราจะเอาไม้สีน้ำตาลเท่านั้นนะ
เฮ้ยข้าวโพดจะท้องลูกอีกแล้วเนี่ย
เอาพี่
ไอ้ข้าวโพดจะท้องลูกอีกแล้ว
เปล่ามันท้องใหญ่อยู่แล้วไอ้ข้าวโพด
กูรู้แล้ว
เลยพูดทำไม
ให้มึงตกใจ
อ๋อเหรอ ขนาดนั้นเชียวเหรอครับ เฮ้ย
ไปดูดิ
เออ
เก้า
อันนี้เป็นต้นสุดท้าย
มาขอ
เอ้ยไม่ใช่สิ เราต้องไปตัดต้นอีกต้นหนึ่ง นะครับนะ โอเค
ลูกอะไร
มันมีต้นอยู่ตรงนั้นอะไม่มีใครเห็นหรอก ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
จะใจเอ้ย
ข้าวโพดนะคะ
นี่ฆ่าวัวแล้วครับ1ศพ ก็คือฆาตกร เภสัชวอห
ฉันก็มีลูกแล้ว
ี โอ้ย ทางขึ้นอยู่ไหนอ๋อ โชดี โอ้แต่ตัดไม้หมดแล้วนะครับ ต่อไป เราก็จะ สร้างบ้าน
part ที่แล้วเราก็สร้างบ้านยังไม่เสร็จนะครับ แต่ผมใช้เวลา ว่างที่อื่นทำนะครับ
ตอนนอกคลิป
ไม่นอกคลิปครับ
เราก็จะคราฟโต๊ะค้ามาหนึ่งอันนะครับ เอาไว้ตั้งข้างนอกเนาะ ข้างนอกนี่คุณเอาตั้งไว้ยังไง
ฮะ
คุณได้เอาโต๊ะค้าไว้ข้างนอกมั่งยัง วางไว้มั่งก็ดีนะครับ
อ้าว อันนี้คือ
<laughs>
part ที่2นะครับ part แรกเราก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ โอ้ยไม่ใช่ไหมเนี่ย part แรกเรายังสร้างบ้านยังไม่เสร็จนะครับ ไม้ไม่พอครับ
อันนี้ part ที่3ครับ
อันนี้ part ที่3
3ดิ เมื่อกี้ตอนนั้นเราก็
ไม่ใช่ part ที่3
3
อันนี้ part แรก part อันนั้น part เกาะ นอกคลิป
ก็นอกครับ อ้าวกล่องครับ ตาถั่วมากเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตก ดูผลการรับของการตกปลาของ มันจะได้ของเยอะไหม ได้ของโคตรเยอะเลยครับ ไม่มีปลาเลย เอาอันนี้ เฮ้ยผม ผมน่าจะ ได้ปลา ใช่ของตกปลาอย่างเงี้ย ของแถวแถวโต๊ะ ผมได้ อันหนึ่งครับ ปลาไม่เยอะ
มันตีบอกดัก
นะครับแต่มันต้องตั้งชื่อครับ
ไม่ใช่ หมายถึงให้เอาสมุดอะ
ต้องตั้ง นั่นแหละก็
ไปตีบวกดาบ
ก็ต้องเอาดาบมาก่อนแล้วเอาสมุดแล้วก็ตีหัว จบ อันนี้
เลเวลไม่อยู่เลเวล11
ดาบชื่อ เหรออันนี้ดาบชื่อ เวนเดอร์ <coughs> ตีบวกดาบ
สมุดละสมุด
สมุดมี
ยังตกยังไม่ได้
สมุดเยอะแยะอยู่ในกล่องครับเอาเวล3นะ
เยอะแยะ
ไม่ใช่แล้วกล่องล่างมั้ง
กล่องล่างครับ อันนี้อุ้ยอันนี้แรง น่าจะแรง
เอาอัน3สิครับ เลข3นะ
โอ้ย
3ขีดนะ
เอาอันนี้นะครับ
4 ขีดนี่คือไม่มีวันผ่านเลย
เอาที่เพิ่งตกได้เมื่อกี้นะครับ ไปตีบวกดาบเรา
ตึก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 
นี่คือที่ตีบวก
ตึกตึก
ตีบวก
เอาดาบก่อนครับ
ตีบวก
ดาบต่อไปก็
สมุด
สมุดครับ แล้วก็จะได้แล้วหนึ่งชิ้น
นี่ครับ ดูนะครับ เราต้องไปทดลองดาบนะครับ นี่ครับ แหมตีบวกไปที่นี่ได้แค่นี้ นี่ครับ เราต้องไปลองตีกันนะครับ เดี๋ยววะ ไม่มีอะไรให้ตีเลย นี่ครับ แกะ น้องแกะ น้องแกะ ตีครั้งเดียวเราจะตายนะครับ
หืม
ตีครั้งเดียวจะตายครับ โอ้ไม่ตาย แต่มันไกลนะครับเนี่ย อ้าวไม่ได้จะเอาคน
มันมีเคล็ดลับในการเนื้อแกะ
ไม่เอา ไม่เอาครับ เนื้อไม่เยอะแล้วครับ
เหรอครับ ไม่เห็นเลย
ไม่มีเนื้อเลยครับสักอัน
เอ้า แต่ผมไปเอาฆ่าวัวมาหนึ่งชีวิต
แป๊บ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 
ตอนที่จะว่าจะลงเหมืองแต่ก็ไม่ได้ลง
จะเต็มแล้ว
มาแล้ว
ชึบชึบนั่นไงเต็ม
มาแล้ว
ไป ไม่เสร็จพูดให้กู แยกกล่อง แยกกล่องด้วย
แยกกล่องเหรอ ไม่เอาเดี๋ยวไปลงเหมืองก่อนเนาะพาร์ทนี้ลงเหมืองทางพาเลยครับ อ้าว ที่ขุดแล้วพัง pickaxe อ่ะเออ pickaxe พัง พังแต่เผาทองไว้เนาะ
แล้ววันหนูก็นั่งเล่นกันดี
เดี๋ยวเราก็จะไปฆ่าวัวกันนะครับ ผมตกอีกแล้ว นี่ครับ ในการฆ่าวัวให้มันตายเร็วๆก็คือ กระโดดแล้วก็ฟาดมัน เป็นการที่แบบ ทำ damage ได้ดี เพราะเคยลองกับซอมบี้เนี่ย ตอนเนี่ย
ขอใบ 4,000 หนึ่งใบ
ชาติที่แล้วครับ
ได้3 อันเลยใช่ไหม
ประมาณนั้น
ใบ4,000
เอ้ยไม่ใช่สิครับ
ขอใบ4,000
มันเอาหนังมาอันหนึ่งครับ
สีอะไรอ่ะ สีอะไรก็ได้โอ้ได้ต้อง3
อ๋อ
4เลยพันนะ
จะบ้าเหรอ ผมไปฆ่ามาอีกตัวหนึ่งได้สองอันตอนนู่นเนี่ยเอาเหมืองอยู่ไหนเนาะ เราจะตะลุยเหมือง
7,000 บาทเลย
เอา ที่ลงเหมือง เจ็บอีกแล้ว เจ็บใจครับ ไปด้านนี้ด้านเดียว ใครเขาเล่นอะไรของเขา
โตไง
มัน
รู้จักไหม
โปรที่มันจะตืดใช่ไหมครับ โปรแล้วมันก็จะตืดนะ
โป สายเลเก้น อ๋อ
มหาวนชน คนเลี้ยงแกะ ตึกตึก เรียบร้อย อัชเรอัชเรอัชเร มืดมากเลย การทำ คุณทานไปด้วย ใช้ปืนอะไรเล่นสไนเหรอสไนใหม่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดหินเอ้ยถ่านนะครับ จะไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้น
ตุ้มตุ้มตายแป๊บ
โอเค
ไม่อยู่แล้ว
ตัดแค่นี้พอ เอ้ย ขุดแค่นี้พอครับ
นี่ครับตอนนี้
นี่เรียบร้อย ต่อไปก็ปักท็อต ปักท็อต แค่นี้แหละ ปักท็อตนะ
อันนี้นี่
อันนี้ผมไม่ต้องกดกระโดดก็ได้นะครับกด
จังหวะนี้เราคุณกันมาครับ คุณกันมาอย่างเช่นเคย
กดเดินหน้าอย่างเดียวก็ได้นะ พูดถึงเนี้ย เฮ้ย อะไร เมื่อกี้อะไรมันเหมือนทองเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ครับ มันคือหินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คล้ายๆทอง มันให้ความรู้สึกคล้าย
แลกกันปะ มีใครอยากแลกกับเราปะ
ๆเนี่ย น่ารำคาญมากเลยหินเนี้ย ไปนะครับ ขึ้นจากเหมือง
ยังไม่ทันได้ยิงสักนัดเลยนะ
วันนี้เราก็จะไป ทำท่าเรือกันนะครับขุดไม้
เอามาเอามาเอามา
เอ้ย ตัดไม้
มีใครอยากเอาไหม
ขุดไม้ตัดไม้
ไอ้เจ้าหัวเปีย
พอจะบอกว่าขุดเนี่ยมันก็จะไปเป็นตัดนะครับ พอจะบอกว่าตัดก็จะไปเป็นขุด
ไงหัวควาย
เนาะ คนเขาเรียกว่าคนมึนกับการที่พูด อะไรเงี้ยไม่รู้
Up and down
โอ้ย
up and down
อันนี้ต้องกระโดดเอง บางทีมันก็ต้องกระโดดเองอย่าง
ไม่โปว่า มึงจะโปหาอะไรนักหนาเฮ้ยจังหวะเอ้ยจังหวะนี้ไม่ทันหรอก
เออ ถอยหลังก่อน เออ
ใกล้จะถึง100แล้ว
ลงขึ้น โอ้ยโอ้ยแหลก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  โอ้ย หวังว่าวันนี้น่าจะไม่ทันแล้วล่ะ มืดก่อน
ใครมา
นึกว่าใครเข้าห้องมา โอ้ย นะครับ ต่อไปแล้วก็ขึ้น ขึ้น ขึ้น กระโดดครับ นี่
เฮ้ย
เรียบร้อย กระโดด เอาอะไร อ๋อ
ติดอยู่ข้างบน
อันนี้ครับ ทางขึ้นผมทำใหม่ ผมจะทำที่เหยียบ เหยียบ เหยียบ ทำที่เหยียบ
นำเป็น คัน
โว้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 
หนูกำลังเล่นแบบสไตล์ค่ะ
โมโมเร็วโมเร็วโมเร็วโม
แบบว่าพนักงาน
โอเคครับครับได้แล้ว แต่ตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางคืน เราไม่ต้องปิดบ้านนะครับ
ว่าเนี่ย
รอเลยครับแล้วเราก็จะไปตัดไม้กันให้หมดป่าไปเลย
ตั้งตั้งตั้ง
ตัดไม้เลย ลงมือได้โชโช โจโฉมาก ตัดไม้ให้หมดป่าไม่ว่าจะไม้แดงไม้ขาว
โอ้ไม่นะ
เอ้ยไม่ใช่ไม้ดำไม้ขาวอะ
โอ้โหไอ้สัส
ตัดไปเลย
โอ้ก็โคตรเลย เอ้า
ต้องตัดด้านบน
อย่ามาโกหกได้ไหมครับผมไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบเลยครับโอ้โห
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไปตัดไม้
ไอ้เอาไปทำมันนี้ไหม
มา
เออ มาเอายำมาดิ นั่นปูเหรอ
อุ้ยหมูฆ่าหมูก่อน
นั่นปูล่องหนนะ
เมื่อกี้เห็นหมู
ยำไปด้วย
หมูอ้าว
ไอ้ไปนอนกับแม่พวกเนี้ย
หมู หมูจ๋า วัว
นอนกับแม่เหรอเนี่ย
นั่นไง โตไม่หยุดไม่หย่อน
หมูจ๋าอยู่นิ่ง ได้เลย
แล้วเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ไม่ได้เนื้อหมูเลย
ยากว่า
ได้
ไม่ไปรอเข้าไปบนนี้เห็นลูกบ่นมันแมว
ขุด
เร็ว
ถ้าเรือนี่ไม่ต้องใช้เยอะหรอก แต่งด้วยการ
โต
ดูสิ
เริ่มพลม โต อีอีนั่นไง
เฮ้ยต้นอ่อน
มันก็เดิน
ไปดูหนูดำนี่
อ้าวชนะเฉย
ดูนม
โอ้โห
โอ้ชนะเฉยไอ้
โอ้ย
ครบแล้วนะเออ
ชนะเหรอ อ้าวแสดงว่าผ่านเพจแรกแล้วดิ
เออ
ใช่
นี่ไง
ได้ยังกี่บาท ได้อะไรอ่ะเฮ้ยได้ยศเหรอ
เดินทางเนี่ย
รางวัล100เพื่อ
ไม่ทำง่ายๆ
มันยากนะ
เออ
โอ้ยตกโดนเนี่ย อ้าว
เอามาเป็น
ค่ะคุณจะรับ7,000 5,000 หรือ
เฮ้ยกูต้อง
4,000คะ
มันมีภารกิจใหม่ขึ้นมาแล้ว
4,000 นะคะ 4,000คะ
โอเคภารกิจอะไร
ไม่รู้อะ
เอาแมวเข้าด้วยไหมคะ
กระโดด
ใหม่กระโดดเออภารกิจกระโดดอย่างเดียวมั้ง
เอาแมวเข้าด้วยไหม
กระโดดให้ถึง50,000 ครั้งโดดโดดโดด
เอาได้เฉยครับ
โดดเลยกระโดดโดดโดด
เอาสีไหนคะ
พอแล้วแค่นี้แหละ
โดดโดดโดด
มีสีชมพูมี
โดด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 
ชมพูนะคะ
โดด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 
ไม่ค่ะผมไม่น้ำ
อืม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 
สีชมพูสี
เราจะทำท่าเรือ
ไม่ หาถุงให้น้ำ
อืม ชนะเหรอ
อย่าเพิ่งออก
ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามา
เข้าอย่าเพิ่งออกเอาแมวเข้ากรงเล็กก่อน้
โอ and you กระบะเมื่อกี้
แล้วจะเก็บขี้มัน
and you
ไม่เอาแมวเด็ก อะเข้ากรงเล็ก
I'm going to I we and you
แล้วเปลี่ยนทรายมันแล้วแต่นี้มัน
I love you
นี่ค่ะ
ตัวใช่ป่ะนะ
เดี๋ยวฉันมานะคะ
And you I love you
อ้าวมีตัวอย่างเข้าไปด้วยหนู
I forget to do and I go I love it I love you I love it I love it มา You got me go baby go up
น้องดำ
อันนี้มัน ก็อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
โอ้ชนะโดย
น้องดำน้องดำน้องดำ
คิดในแง่ดีเข้าไว้ครับ
กันน้องดำ
เอาไม่ไงเอา มันชักช้าจังวะ
ไม่น้อย
น้องทำพื้อ
โอเค
เข้าไปสองตัวเลย
ไม่เห็นจะพูดมาเลยครับ
เข้าไปเลยเอาลูกเข้าให้หมดก่อน
ต่อไปก็นี่เลย เนาะ อย่านั่งเถอะเอ้า
โอ้มีตัวสีขาวเร็วสิ
โอ้ โป
ดูแล้วหนูมีตัวสีขาวให้หน่อย
โปเหรอโปโปโป
โอ้
โอเค
มีตัวสีขาวข้างหลังให้หนู
กูว่าโปชัวร์แน่นอน
กระโดด อ๋อ
เอาตอนเข้านะ
โชเด
โป
เอาสองตัวมา
โปสี่สี่กูสอง
สองตัว
สองตัวไหน
ห้องดิ
ที่หนูเอาใส่ไปอ่ะ
โอ้โห โปอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โปโอ้ my god
เร็วๆออกมาสิ
ไรเฟิลจุดโจมสาม ไรเฟิล
โอ้
จุด
หนูมีตัวนี้เข้าเอง
ใกล้เลยครับ แค่ ฟันจุดโจมไรฟันจุดโจม
ดัน
เอ้ยนี่เอาไว้อยู่ โอ้เชี่ย เซมากเซมาก
ขึ้นน้ำเร็วมากเลยครับ
เอาอีกตัวนึง
เออ
อันนี้ภาค 15.10
โห โปชัวร์ เขา เป็นหาอะไรมึงเนี่ย
อะไรมันจะ
ทำอะไรมัน
ไม่มันตีตา
ทดสอบมึงปะล่ะ
โง่หนูแดงตีตาหนู
จะไปแกล้งมันทำไมตอนแรกไปแกล้งมัน
อ้าวก็ไม่ได้แกล้งไง
เอาแกล้งแมว แมวไอ้หนู
ตาย
อืม
โอ้มานะ
เสร็จแล้วท่าเรือ
นี่เธอให้เธอถึงมา
ท่าเรือแบบเรียบง่ายครับ
ชอบ
ไม่ยาก
จากการอยาก ใส่ไม่ทำละ
ทำไม เจ็บไม่เกี่ยว
ไม่ชั่ว
เอาไปไม่ไปแล้วไปไอ้มา
เอาเรื่องของคนนั้นออก แล้วจะกวาดอีกรอบนึงกวาด
เจ้าแก
โอ้ย
แล้วเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ไหมอ่ะ
จะอาบน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูเก็บของก่อน
เออ
อ้าวแล้วกระป๋องไปไหน
โอเค <coughs> สองช่องก็คือ ฮะ เออ
สี่ช่อง
สี่เหรอ เรือนี่สองไม่ใช่เหรอ
สี่ช่อง
สอง
สี่
โอ้กว่าไปแค่นิดหน่อยเอง
อันนี้คือ
เอาไม่ได้หนูมีเอาไม่ไอ้หนู เอามาเก็บไว้ยังไม่เอา จงจะ เอาไปแค่หนู
หนูเล่นฟองได้ไหมล่ะ
ห้ามเล่นยาสระผมนะ มาช่วยน้องหน่อยนะ
แต่เล่นอันนั้นที่พี่มาทำเองกับมือ
แป๊บนึงนะคะ
เออ เล่นได้เล่นไป
เดี๋ยวพี่เข้าไปอาบน้ำนะคะแต่พี่ขอเก็บของก่อน จะช่วย
สงสารจริงเลย น้ำมันอยู่นานแล้วมันเหม็นอ่ะ
ป้าเข้ามาปะ
น้องไม้ป้านี่มาแล้วหนู
โอเค เราจะต่อไปปูน
ว่ามันเหลือทรายใช่ไหม
เออเดี๋ยวกวาด
แม่เลือดออกปะ
นิ้ว
แม่เลือดออก
อีกแล้วพวกเนี้ย
ข้าว
ไปไหนเปล่า
ปวดเยี่ยว
อ๋อไม่ไหวแล้ว
โอเค ต่อไปเรื่อยๆ เอาเลย แบตจะหมด เอา ไกลพอไหม
ทำไม
แค่นั้นแหละ
แม่จับไม่ได้เลยเหรอ
โอเค โอเค ต่อไป
มือตก
4 5 6
เดี๋ยวลองจับ
7
มัน
8 โอเค
แก้มตาม อ้า
นี่
พี่เสียงไม่ให้จับเลย โอ้ย
1 2 3 4โอเค
ปิดหน้าไว้
ไอ้มันโง่ฮะ
โง่นะ
3 4 5 6
เจ้าหัวโง่เอ้ย
เสร็จยังไหม
7 8
ตึงตึงตึง
น้ำกับหนูนะ
เออเดี๋ยวมาไอ้นี่ให้น้าก่อน
อุ้ยได้ซอง ซองมาจากไหน
โอเค
โอ้ซองมาจากไหน
โหเดินเร็วมาก เอาหยิบขวานก่อน
เดี๋ยวต้องปาดซ้ายนะ
แต่มันไม่ควงอ่ะ
ฮึ
ซองอะไรไม่ควง
ฮึ ฮึ
เออนะ
ขอได้ไหมอ่ะซองนั้นอ่ะ
อ๋อมีถุงด้วยแต่ไม่รู้ปาดซ้ายไปเดี๋ยวถุงให้ดู ให้ไอ้มันซักให้
โอเคครับ
มันเหม็น
ขุด
ไอ้ควายอีเหี้ย
เอ้ยตา เอ้ยแก
อีเหี้ยนอีเหี้ยน อีเหี้ยน
ฟัน
โอ้โหอย่าเหยียบดิตัวเปียก
โอเค
ซองอย่างเดียวไม่ได้เหรออุ้ย
โอเค
เย็ดแค่ โอ้โหย ไอพวกเพิ่งเกิดนี่แม่งก็โชคดีหลายๆ อุ้ยหลายๆเด้
ว้า
แล้วมันไม่ทางไป
โอเคแค่นี้ก็
โอ้แม่งโหดเจงอ่ะ แม่งโหดเจงว่ะ
วันนี้ใครเก็บห้องวันนี้
โอ้โห
เก่งจังเลย
ต้อยหลังต้อยหลัง
แล้ว
ต้อยหลังต้อยหลัง
ตัวหนูแดงหรอ ดูหนูแดงด้วยนะ
ไอ้ไปซักมาน้ำถูพื้นเลย
มึงไปเอาซองมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ยพี่พอ
โอเค
เออ
ต่อไปก็
อืม เออ
โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้เอ็ดโอ้ยซองนี้อยากได้เออ
มองหนูแดงนะ
เนาะมันต้อง20 กว่านาทีแล้ว โอเค บ๊ายบาย